ตอนนี้ก็ เจ้าของร้านเอ็มโอดนะครับ ก็เดินออกมาส่งคุณตา นะครับ แล้วก็มาเดินคู่กับเพื่อนสาวเธอ ตาก็ค่อยๆเดิน ทั้งตาทั้งทวดเรียกไม่ถูกแล้วครับวุ่นวายไปหมด อ่า เดินลงแล้ว ทางนี้ ตาก็จะขึ้นรถแล้ว ก็ดูมามองดูป้าไหมหน่อยนึง
Bước lên bước xuống đau đầu gối ấy nhá.
อ๋อเหรอ รถมันสูงไง อันนี้ก็
Đang đi đâu?
ย่าย่าแล้วก็หลานหลานโอ้บุเอ้ย ถ่ายไกลก็บุ ถ่ายใกล้ก็บุอุ้ย อุ
เราว่าจะไปดู
้ย
เราแล้วเราเรา เออ ไม่ได้เป็นขาเป็นขาส่งเนี่ยแบบไปเมื่อกี้ไปเก็บมวยตั้งหนัก
เดี๋ยวจะไลฟ์เป็นแผ่นแล้วก็เอาให้เจ๊ดู ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องไล่หรอก
อ่ารับตัวเองไม่ได้ใช่ไหมล่ะอ้วนมากอ่ะ
รับไม่ได้
ถ่ายใกล้จะตาผม
ไอ้เรียไข่ใกล้ใกล้
<laughs> เป็นกระโดงเลยโอ๊ย